ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สำหรับวันใหม่วันนี้ค่ะเป็นวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตีห้ากับอีกหกนาทีสวัสดีเช้าวันใหม่กับทุกท่านที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันเราจะเริ่มกันที่ข่าวแรกก็เป็นเรื่องของเพลิงไหม้ห้องเก็บของของหอประชุมภายในโรงเรียนมัธยมย่านหนองจอกปรากฏว่าทรัพย์สินกองวัสดุเสียหายรถดับเพลิงก็ระดมฉีดน้ำสกัดไม่ให้ลุกลามหลังจากที่เมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกถนนเลียบวารีเขตหนองจอกกรุงเทพลักษณะก็เป็นอาคารหอประชุมสามชั้นนะคะใช้เป็นสถานศึกษาห้องต้นเพลิงเนี่ยอยู่ที่บริเวณชั้นสามซึ่งเป็นห้องเก็บของค่ะเพลิงลุกไหม้เสียหายโต๊ะตู้กองวัสดุเสียหายในพื้นที่โดยประมาณเนี่ยราวๆสามสิบตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบข้อสันนิษฐานเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่สายไฟบนฝ้าเพดานค่ะนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายด้วยนะคะรายแรกเนี่ยเป็นเพศหญิงมีอาการแน่นหน้าอกส่วนอีกรายหนึ่งก็เป็นเพศชายซึ่งเกิดอาการหน้ามืดแต่ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ทำการปฐมพยาบาลให้ในที่เกิดเหตุทั้งสองคนไม่ต้องการไปโรงพยาบาลค่ะก็มาเติมเรื่องของศาลฎีกาแก้โทษจำคุกสองปีสิบสองเดือนยี่สิบวันเสกโลโซคดีเสพยาขัดขวางการจับกุมที่ศาลอาญามีนบุรีถนนสีหบุรานุกิจค่ะมีการอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคดีหมายเลขดำและหมายเลขแดงที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซนักร้องชื่อดังเป็นจำเลยในฐานความผิดต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่เสพยาเสพติดและมีอาวุธปืนพร้อมด้วยกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาตสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวนายเสกสรรที่บ้านพักในกรุงเทพตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชในคดียิงปืนขึ้นฟ้าโดยระหว่างการจับกุมจำเลยมีพฤติกรรมขัดขืนไม่ให้ความร่วมมือและขู่จะใช้ปืนทำให้ต้องมีการขอกำลังเสริมจากหน่วยอรินทราชเพื่อควบคุมสถานการณ์โดยอัยการระบุว่าจำเลยมีอาวุธปืนพกอัตโนมัติกพร้อมกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่มีใบอนุญาตต่อสู้เจ้าหน้าที่โดยใช้อาวุธข่มขู่และยาเสพติดประเภทหนึ่งโดยก่อนหน้านี้เคยต้องโทษจำคุกในคดีอื่นมาแล้วแต่ได้รับการรอการลงโทษขณะที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะลงโทษจำคุก สอง ปี เก้า เดือนโดยไม่รอลงอาญาต่อมาทางด้านศาลอุทธรณ์ได้มีการปรับลดโทษลงบางส่วนคงเหลือจำคุกจำเลย สอง ปี หก เดือนและต่อมาศาลฎีกาก็ได้พิพากษาแก้ไขคำตัดสินอีกครั้งโดย ยี่สิบ วันโดยให้นับรวมโทษเดิมที่เคยถูกพิพากษาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยทั้งนี้หลังจากมีคำพิพากษาทางด้านเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้นำตัวจำเลยไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีทันทีเพื่อดำเนินการรับโทษตามคำสั่งศาลฎีกาต่อไป ส่วนทางด้านสรชลภาคสามนะคะได้จับเรือประมงอินโดนีเซียสองลำพร้อมด้วยลูกเรือสิบแปดคนลักลอบเข้ามาจับปลาในเขตน่านน้ำไทยพลเรือโท สุวัฒน์ดอนสกุลผู้อำนวยการสรชลภาคสามได้เดินทางไปยังท่าเทียบเรือทับละมุเพื่อควบคุมและสั่งการดูแลความเรียบร้อยภายหลังจากเรือหลวงล่องลมทำการจับกุมเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซียจำนวนสองลำค่ะในขณะที่กำลังลักลอบทำการประมงในเขตน่านน้ำไทยพร้อมกับผู้ต้องหา คนขณะลักลอบทำการประมงในน่านน้ำไทยบริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะภูเก็ตระยะประมาณ แปดสิบ ไมล์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับการจับกุมในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครือข่ายเรือประมงในทะเลอันดามันแจ้งว่าพบเรือประมงต่างชาติจำนวนสองลำค่ะอยู่บริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะภูเก็ตระยะทางประมาณ ห้าสิบหก ไมล์หลังจากรับแจ้งพลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลผู้อำนวยการสรชลภาคสามก็มีการสั่งการให้กับทางเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบเป้าหมายเรือทั้งสองลำดังกล่าวนะคะจากระบบติดตามสถานการณ์ทางทะเลรวมถึงการหาข่าว ในพื้นที่เครือข่ายเรือประมงและส่งเรือหลวงล่องลมออกปฏิบัติการในการลาดตระเวนตรวจตราเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลฝั่งอันดามันและป้องปรามรวมถึงการสกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติดทางทะเลข้ามชาติตามนโยบาย Seal Stop Safe ของรัฐบาลจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะเรือหลวงล่องลมก็ได้ทำการจับกุมเรือประมงสัญชาติอินโดนีเซียทั้งสองลำตามที่ได้กล่าวข้างต้นนะคะการปฏิบัติการหลังจากที่ได้จับกุมแล้วก็คือต้องทำการควบคุมเรือทั้งสองลำพร้อมด้วยผู้ต้องหา สิบแปด คนมาดำเนินคดีต่อไปค่ะโดยขณะนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการควบคุมเรือประมงทั้งสองลำรวมทั้งลูกเรือกลับเข้าสู่ฝั่งเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายที่ท่าเทียบเรือทับละมุจังหวัดพังงาเดี๋ยวเราเติมเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อนะคะที่จังหวัดกาญจนบุรีก็มีอุบัติเหตุจักรยานยนต์ชนกับรถกระบะทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสค่ะแต่ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถกระบะและมีคนเจ็บได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสบริเวณถนนเส้นทางหนองโรงพนมทวนในเขตพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองโรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินดำลักษณะชนกับรถกระบะมิตซูบิชิไททันสีดำค่ะใกล้กันก็พบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายอาการสาหัสทางด้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะช่วยปั๊มหัวใจแต่เขาก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาชื่อนายปณิพานอายุสามสิบห้าปี ตำรวจสภ.ป่าตองร่วมกับตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ตบุกรวบ สิบหก ชาวจีนลักลอบทำงานปรับปรุงโรงแรมโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบของสภ.ป่าตองร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบอาคารโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการปรับปรุงซ่อมแซมบริเวณริมถนนพระเมตตาตำบลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตเมื่อเดินทางไปถึงโรงแรมดังกล่าวเจ้าหน้าที่พบว่ามีชาวจีนจำนวนหนึ่งกำลังทำการปรับปรุงโรงแรมอยู่และจากการตรวจสอบก็พบว่าแรงงานชาวจีนเหล่านี้เนี่ยเข้ามาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะคะจับกุมได้ในส่วนที่โรงแรมกำลังทำการก่อสร้างและบางส่วน ทางแรงงานเหล่านี้ก็อยู่ในห้องพักทั้งหมดเนี่ยจับได้ สิบหก รายด้วยกันค่ะโดยกล่าวหาว่าเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือสิทธิ์ที่ได้รับอนุญาต จากการจับกุมตำรวจก็ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยค่ะมายังห้องสืบสวนของสภ.ป่าตองเพื่อทำการบันทึกการจับกุมและสอบสวนรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะจากนั้นก็จะส่งตัวให้ทางพนักงานสอบสวนของสภ.ป่าตองดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปจากการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ป่าตองได้รับการร้องเรียนจากทางชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงโรงแรมนะคะว่าได้รับความเดือดร้อนจากการก่อสร้างปรับปรุงทั้งในส่วนของเสียงที่ดังและเศษวัสดุก่อสร้างที่ก่อให้เกิดความรำคาญค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบและพบว่ามีแรงงานชาวจีนทั้งหมด สิบหก คนเข้ามาทำงานเป็นช่างโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะทางตำรวจเขาก็ไปรวบตัวเพิ่มสองกวนสจ นะสจกอฟนะคะร่วมกันทำร้ายร่างกายตำรวจตชดในหน่วยเลือกตั้งที่จังหวัดสงขลากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามได้ร่วมกันจับกุมตัวนายเออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและนายบีอายุ สามสิบเจ็ด ปีในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่ ทำหรือได้กระทำตามหน้าที่โดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยการร่วมกันกระทำความผิดนะด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปโดยใช้อาวุธและร่วมกันเป็นซ่องโจรโดยตามจับกุมได้ที่บ้านพักในเขตพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะจากพฤติการที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะทางด้านสจ.กอล์ฟและผู้อีกเจ็ดคนได้สมคบกันร่วมกันทำร้ายร่างกายดาบตำรวจวิสาธิตคงเทพผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ได้รับบาดเจ็บในขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งท้องถิ่นเทศบาลตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยเจ้าหน้าที่จับกุมตัวนายศิรัตนัยหรือสจกอล์ฟไปแล้วนะคะตำรวจก็ทำการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็มีการยื่นคำร้องขอหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสามรายค่ะโดยในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมก็คือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะได้ลงพื้นที่และทำการคุมตัว ผู้ต้องหาทั้งสองรายนะคะพร้อมกับตรวจยึดของกลางที่เกี่ยวข้องในคดีและนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายจากการสอบปากคำผู้ต้องหาเบื้องต้นค่ะผู้ต้องหาทั้งสองคนยังให้การภาคเศษอยู่นะคะโดยให้การว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยพวกตนได้เดินทางไปกับกลุ่มที่ทำร้ายร่างกายตำรวจจริงแต่ไม่ได้เข้าไปทำร้ายร่างกายด้วย เรามีเรื่องของเพลิงไหม้นะคะนะมีเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนแถวแถวย่านบางพรมซอยเจ็ดเสียหายทั้งหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยบางพรมเจ็ดถนนบางพรมเขตตลิ่งชันกรุงเทพลักษณะก็เป็นบ้านคอนกรีตสองชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นล่างและหลังจากนั้นเพลิงก็ลุกไหม้เสียหายบ้านทั้งหลังนะคะพื้นที่เสียหายโดยประมาณแปดสิบตารางเมตรรถดับเพลิงก็ใช้น้ำดับเพลิงจนกระทั่งเพลิงสงบในส่วนของสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นค่ะ มาเติมเรื่องของนายกรัฐมนตรีกันต่อค่ะท่านนายกก็ย้ำเวทีสมัชชาอนามัยโลกไทยเดินหน้ายุทธศาสตร์สุขภาพทั่วหน้าพร้อมใช้ดิจิทัลขับเคลื่อนระบบสาธารณสุขมุ่งสู่ ดี เอฟ จี ทางด้านนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นกล่าวปาฐกถาผ่านวีดิทัศน์ในที่ประชุมสมัชชาอนามัยโลกครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ย้ำว่าสุขภาพเป็นรากฐานของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญต่อการพัฒนาการเสริมสร้างระบบสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยให้ความสำคัญกับระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมุ่งพัฒนาระบบสุขภาพแบบบูรณาการผ่านทางเทคโนโลยีดิจิทัลรวมถึงการยกระดับความพร้อมในการรับมือกับภาวะฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขและภัยพิบัติทางธรรมชาติรวมถึงการบริการบูรณาการสุขภาพจิตนะคะให้เข้ากับกลยุทธ์การฟื้นฟูและความสามารถในการฟื้นตัว นอกจากนี้ประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาเมืองและธรรมาภิบาลแบบมีส่วนร่วมซึ่งรัฐบาลภูมิใจที่กรุงเทพมหานครเทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาเทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีและเทศบาลตำบลคลองชะอุ่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับ ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเมืองสุขภาพดีขององค์การอนามัยโลกนายกยังย้ำอีกด้วยนะคะถึงความเชื่อมั่นอันแน่วแน่ของประเทศไทยต่อองค์การอนามัยโลกรวมถึงความร่วมมือที่ยั่งยืนและวิสัยทัศน์ร่วมกันว่าสุขภาพเป็นสินค้าสาธารณะระดับโลกโดยพร้อมสนับสนุนการปฏิรูประบบองค์การอนามัยโลกและแสดงความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าบนเส้นทางนี้ร่วมกัน อุบัติเหตุอีกรายหนึ่งค่ะจังหวัดชลบุรีเป็นรถจักรยานยนต์สองคันชนกันกลางแยกไฟแดงมีทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์สองคันชนกันนะคะและมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสบริเวณแยกไฟแดงห้วยเฝ้าตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะเป็นรถจักรยานยนต์เวสป้าสีส้มทะเบียนชลบุรีชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะคะเป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำป้ายทะเบียนชลบุรีมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดในสี่รายด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำผู้ได้รับบาดเจ็บแยกส่งนะคะมีโรงพยาบาลแหลมฉบังและโรงพยาบาลพระบรมราชเทวีณศรีราชาจำนวนสามรายส่วนอีกหนึ่งรายนั้นเป็นหญิงอาการสาหัสทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา มาเติมเรื่องของมหาเถรสมาคมกันต่อค่ะทางด้าน มหาเถรสมาคมก็มีคำสั่งให้ทางสำนักพุทธเร่งจัดระเบียบทรัพย์สินวัดดึงหน่วยงานนอกมาตรวจบัญชีที่ประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่สิบสามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระสำคัญก็คือเรื่องของการตรวจสอบบัญชีเงินวัดจาก วัดไร่ขิงโดยที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติสี่ประเด็นด้วยกันนะคะคือจะต้องเร่งทำอย่างเร่งด่วนก็คือแต่งตั้งคณะอนุกรรมการวางแนวทางในการจัดทรัพย์สินวัดดึงองค์กรภายนอกทั้งหน่วยงานจากทางกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยกม.สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์เข้ามาร่วมตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินวัดและพระสงฆ์โดยนายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าหลังจากที่มหาเถรสมาคมมีมตินี้ก็จะเร่งศึกษาและจัดทำร่างอย่างเร่งด่วนค่ะและก็ยอมรับนะคะว่าจะต้องทำงานอย่างรอบคอบอาจจะมีผลกระทบกับวัดขนาดเล็ก วัดนะวัยไวยาวัจกรก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายวัดที่ถูกต้องและจะต้องลดเสี่ยงเงินวัดรั่วไหลด้วยทางด้านรองศาสตราจารย์ชัชพลชัยพรรักษาราชการแทนเลขาธิการมหาสมาคม ได้เปิดเผยนะคะว่าอีกสองประเด็นตามมติก็คือการให้วัดใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการรับบริจาคหรือ e-donation เต็มรูปแบบเพื่อลดการจับต้องเงินสดมากที่สุดและมีระบบการตรวจสอบบัญชีที่รัดกุมพร้อมทั้งจะตั้งกองทำงานขึ้นมาใหม่ในการตรวจสอบศาสนสมบัติที่เป็นนิติบุคคลนะคะอย่างเช่นที่ดินเงินทองและกำชับพระสังฆาธิการตรวจตราวัดให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายหากถ้าหากว่าไม่มีการ ทำผิดจริยะพระสังฆาธิการแล้วเนี่ยนะคะก็คงจะไม่มีอะไรแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ผิดจริยสังฆาธิการก็จะมีบทลงโทษทางวินัยทันทีค่ะนี่ก็มาเติมกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่เขาไปรวบพ่อลูกขนยาคาด่านตรวจยึดไอซ์ได้กว่าห้าสิบกิโลกรัมค่ะกองบังคับการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงกองปราบปรามร่วมกันจับกุมตัวสองพ่อลูกพร้อมด้วยยาไอซ์หนักห้าสิบกิโลกรัมรถยนต์อีกสองคันพร้อมด้วยโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องจับกุมได้ที่บริเวณทางหลวงหมายเลขสี่สิบเอ็ดนะคะณตรงบริเวณอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะหลังจากที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับข้อมูลจากทางสายลับนะคะว่าจะมีเครือข่ายในการขนยาเสพติดทางด้านภาคใต้มีการลำเลียงไอซ์มาจากทางด้านภาคเหนือเพื่อนำไปขายให้กับลูกค้าเครือข่ายยาเสพติดทางด้านภาคใต้ค่ะโดยใช้รถขนยาเสพติดจำนวนสองคันจนกระทั่งเจ้าหน้าที่พบรถต้องสงสัยโดยคนขับเนี่ยมีอาการตกใจและมีท่าทีพิรุธก็เลยเชิญตัวทั้ง ที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจที่ทางหลวงทุ่งสงนะคะเพื่อทำการขอตรวจค้นปรากฏว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำการตรวจค้นพบไอซ์จำนวนห้าสิบห่อน้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมค่ะอยู่ในถุงพลาสติกสีแดงแถบเหลืองซุกซ่อนอยู่ภายในบริเวณกันชนหลังแล้วก็ยังมีบริเวณใต้ท้องรถยนต์รวมถึงซุ้มล้อด้านขวาและซุ้มล้อด้านซ้ายของรถอีกด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดเอาไว้เป็นของกลางและทำการทำการจับกุมตัว ผู้ต้องหาทั้งสองรายส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีค่ะจากการสอบปากคำผู้ต้องหาที่เป็นพ่อในเบื้องต้นรับสารภาพข้อกล่าวหานะคะโดยยอมรับว่าตนเองนั้นรับจ้างขนไอซ์จริงได้ค่าจ้างเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาทมาจากพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเตรียมจะนำส่งที่จังหวัดนราธิวาส ทำแบบนี้มาแล้วสองครั้งครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนค่ะในขณะที่ผู้ต้องหาที่เป็นลูกยังให้การปฏิเสธอยู่นะคะระบุว่าแจ้งเพียงว่าจะเดินทางจังหวัดเชียงรายและตนเองก็ทำหน้าที่ในการขับรถจากจังหวัดเชียงรายนำหน้าที่จะกลับจังหวัดนราธิวาส แล้วก็บอกว่าหากตนพบด่านตรวจของตำรวจก็ให้โทรแจ้งส่วนตนก็คิดเพียงว่า ผู้เป็นพ่อเนี่ยเสพยาเสพติดเป็นประจำแล้วก็เลยอาจจะกลัวว่าจะเจอด่านตำรวจเท่านั้นทั้งหมดคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันค่ะสำหรับข้อ ข้อความนะคะที่คุณฟังได้ส่งมาเช้าวันนี้ทางด้าน Facebook แล้วก็ YouTube เดี๋ยวเรานะขอบคุณ น้ำใจจากคุณฟังกันหน่อยนะคะก็จะมีข้อความที่ได้รับแล้วจากทาง Facebook นะคะมีของคุณวิชุดาบอกว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมเสียงขาดหายคะเดี๋ยวขอตรวจสอบนะคะคุณวิชุดาสวัสดีตอนเช้าด้วยค่ะคุณเลิศพันธ์พิมาลัยคุณปู่ผาดเพชรศรีช่วงนะก็นะขอบคุณสำหรับน้ำใจนะคะทุกท่านเลยส่วนของทางฝั่ง YouTube วันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีของ คุณอนบมาคนแรกเลยคุณพราวมณีมียิ้มคุณปิ่นชัยมียิ้มคุณธัญญาค่ะอยู่ที่เขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกบอกบรรยากาศเช้าวันนี้ที่นั่นไม่มีฝนนะคะมาเติมของคุณเบียร์คุณภัทรอุณหนันท์คุณสุบินอินทเสนก็สวัสดีทักทายมาคุณอรวรรณกดีโรจน์มาส่งกลับบ้านนะคะคุณนิรันดร์เจียมสากลคุณก้องสวัสดีค่ะคุณก้องบอกว่าที่ปราจีนบุรีกลางวันร้อนมากเลยครับคุณมาโนชสำโรงทองสมุทรปราการบางพลียี่สิบเจ็ดองศาครับฝนกำลังตกแรงเลยครับโอ้ตอนนี้ฝนตกเหรอคะคุณมาโนชที่ สมุทรปราการนะคะคุณสกลอิทธิโชติบอกว่าตอนนี้ฟ้าร้องที่อำเภอพระประแดง ก็ยังมีของ สุ ยี่สิบหกองศาค่ะ ชายขอบชายแดนประเทศไทยนะคะ คุณ รุ่งยุพล ทักทายค่ะคุณวินัยคงทรัพย์ออสมีนบุรีค่ะ คุณ เค เค ซี ซี ก็มาทักทายที่ไทรน้อยฝนยังไม่ตกครับแต่ว่าอากาศดีมากๆกำนันสุรพลวิยสากร ยี่สิบเจ็ดองศาที่พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามวันนี้มีฝนตกเล็กน้อยครับ ใจดี และก็ยังมีของคุณสุบินอินทเสนด้วยคุณสุบินก็บอกว่าเสียงวันนี้ขาดขาดหายหายเหมือนกับที่เมื่อสักครู่ท่านหนึ่งที่ Facebook ก็บอกมา นะคะคุณสุทธิรัตน์เดชน้อยสวัสดีมาด้วยอยู่พระรามสามนะคะ ฝนกำลังไล่มานะที่พระรามสามแต่ว่าเช้าวันนี้ทางด้านสมุทรปราการฝนมาแล้วนะคะขอบคุณทุกข้อความข้อมูลด้วยค่ะพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สวพ เก้าหนึ่ง เราพึ่งได้